ก็สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็อยู่กับพวกเรานะคะเซ็กซี่รีวิวอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับค่าย PG นะคะเพื่อนๆและก็อยู่กับ Santa's-Gift rush
รัช อืม
ของขวัญด่วนพิเศษส่งตรงจากซานต้า ว่างั้นเขาว่างั้นเขาว่างั้น
เดี๋ยวมาดูซิว่าจะให้ของขวัญเราหรือเปล่า
นี่ใครเขาปรับไว้ คือค่าตั้งต้นปรับไว้คือโหดมาก
เออ อืม
คืออันนี้คือเราเหลือเงินมาแบบเศร้ามากใครดูคลิปก่อน
อืมถ้าใครได้ดูคลิปก่อนคือแบบโอ้โหอยากจะแบบอีหยังวะ
ต้องมาโอโอเราแล้วอะต้องมาโอโอเราแล้ว
เออ เอาโอ้ไหนได้ไหมอ่ะ
เอาสัก15 บาทนะคะ โอเค ก็เราเริ่มที่2,000นะคะเพื่อนๆคราวที่แล้วนี่คือเจ็บปวดหัวใจมากคือตอนแรกเรามี40,000แต่แบบ
อืมใช่
อันนั้นคือไม่ได้เลยอะเพื่อนๆแบบ
อืม เออ
ไม่ได้แบบใจร้ายโคตร
ไม่ได้แบบงงมากอ่ะ
ใช่แบบ
อืม
พันหมุนอะน่าจะเป็นพันนะคลิ่ปที่แล้วอะน่าจะเป็นพันหมุนอะ
ใช อืม
แต่ว่าไม่ได้ free game เลย
อืม
สักหนึ่งครั้งก็ไม่ได้ ไปติดตามกันได้นะจ๊ะจากคลิปที่แล้วด้วย
ใช่ไปชมกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ
ใช่
แล้ววันนี้
ก็ดูเป็นตัวอย่าง
วันนี้
ของปามี่อ่ะอันนี้คืออะไร
อืม อ๋อไม่มีอะไรเนี่ย แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับ UT9win.com นะคะเว็บดีๆที่คัดสรรส่งถึงเพื่อนๆ
อยู่กับ ใช่ อยู่กับโปรโมชั่นดีๆนะจ๊ะ
โปรดีๆใช่ โปรโมชั่นสมาชิกใหม่นะคะรับไปเลย300บาท ก็คือปัวมาก
เฮ้ยมันปังปะ
ใช่แล้วก็โบนัส100%สล็อตกีฬาอีก
ไม่เอาเหรอ
ใช่แล้วก็ยังมี free spin รายวันคือแบบเยอะอะโปรโมชั่นเยอะ
แจก free spin คืออะไร อ่ะสงสัยใช่ไหม
ใช่ฝากเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะถ้า free spin
สงสัยใช่ไหมอ่ะ ต้องตามไปดูแล้วแหละ
ใช่คลิกลิงก์ข้างล่างเลย
ใช่ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ยังไงจ๊ะ
ไหนคุณซานต้าเขาจะใจร้ายไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่น่าได้แล้วของขวัญเพราะว่า
อืม
คืออะไรอ่ะ
ไม่เห็นให้ของขวัญเลยเออแล้วปุนปุน อ๋อคูณเหรอ
คูณ5อ๋อมันก็จะหมุนสุ่มคูณ
อ๋อ
ถ้าเกิดได้อันนี้ก็คือจะเป็นสุ่มคูณ
แบบเป่าวุ้นปุ นปุน
เป็นสุ่มคูณไง
อืม
อ้าว
เออ
โอเค อ่ะ เริ่มเข้าใจหน่อยๆ ฮะ
อืม
พอเริ่มเข้าใจก็คือเงียบอย่างนี้เลยเหรอ
อืมแล้ว เงียบจริงๆคุณซานต้าให้ของขวัญหน่อยได้ไหมอะ
กดไปก่อน
โอโอร้อนหน่อย
50 หมุนนะจ๊ะ
เบ็ด15นะคะ
เบ็ด 15 บาท เราดูกันว่าจะ
อืม
หมด
นี่
หรือว่า จะได้ มันเริ่มช้าปะวะ
อืม
มันช้าปะวะ
มันแบบมันไม่ใช่เทอร์โบใช่อืม
อ่ะ เอามา
โอเค
ไป
โอ้ไปก็ไปเลย
ไวจริงนะ อันนี้คือไวจริงนะ
อืม
แบบ อันนี้น่าจะรถไฟชินคันเซ็นนะที่ญี่ปุ่น
อืม รถไฟจะไปโคราชตรวจกันป้าถึงราชบุรีตรวจอีกทีถึงอะไรนะ ไม่รู้ <laughs>
ไม่รู้อะ เขายังมีคนในนี่พูดอยู่ด้วยเลยเหรอ ในยุคนี้
อืมเดี๋ยวโอ้ยเอาอายุเลยนะ ยังไงเนี่ย
เฮ้ยจืดๆปะวะ คูณสองคูณอะไร อะไรของมันวะเนี่ย
อืม จางๆอยู่เหมือนกันนะ
น่าดีมันไปเล่นไป ไหน free game อ่ะจะได้ free game ได้ยังไงหรือไม่มีไอ้คืออันนี้คือได้แล้ว เหรอ
อืมโอ้โหนี่ให้แล้วเหรอ
ฮะ
ให้อย่างเงี้ยเหรอ อะไรอ่ะคุณซานต้าใจร้าย
อ๋อต้องได้สามอันมีเว้ย หรือเปล่า
อืม อ๋อโอ
ก้อนโต้
วาซาน
ว้า วเอาใหม่ดีกว่า15 บาทน่าจะแบบ ไม่เลิศละ30 บาท เฮ้ย
อื
100 อ่ะค่อยวาบอะไรกับใคร
ม เออแสดงว่าชอบ อ่าโอเคชอบ
เออ ค่อยได้มีอะไรกับใครสักบ้าง
อืม
อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่
อุ้ยยังไงอะ
อะไรอ่ะ
หมุนซ้ำ
โอ้ ย
ยังไงต่อ
ควยหมุนซ้ำทำเหี้ยอะไรมันได้น้อยลงเนี่ย โอ้
อืม
อะไรวะ ไหนอ่ะ คือได้ free game ได้ยังไงได้ Y เสร็จสามอันสี่อันอย่างเงี้ย Y ขนาดใหญ่ สามสี่ห้าอ่ะใช่ละต้องได้ตัว Y ทั้งสามอ่ะต้องได้ตัว Y สามอัน อ่ะจ้ะ ว้าวว้าว5
อืม
บาท15 บาท <laughs> เฮ้ยอะไรอะค่ะคุณครู
อื
ซานต้า
ม
อ๋อนี่ไม่ใช่คริสต์มาสหรือเปล่า นี่เป็นคริสต์มาก
อืม
เอานะจ๊ะ อ่ะหมุนซ้ำไป
ยังไงเนี่ย
อ่ะเกลือ หมุนซ้ำ ได้เกลือ สินห้าหมุนซ้ำ อ่ะ โอ้โห โอ้ หมุนซ้ำสองครั้งไม่ได้อะไรเลยเพื่อนเพื่อนคิดเอา
อืม
เกลือปะ
ไม่ไหวกับนางนะ
ลดเวทหน่อยนะเดี๋ยวมันจะหมด ไม่กี่ย้อย หรือว่าไม่ต้องเลย เดี๋ยวเราลอง
โอ้โห
เอาดีๆเฮียไปปะ
คุณซานต้าก็คือไม่ต้องเป็นคุณแล้วนะอีซานต้า
อีลุง
อีซาตาน
อีลุงนี่มันเริ่มแปลกๆละ
เอาไงกับมันเนี่ย
เฮ้ย
ขโมยถุงมันเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โห3 บาทแล้ว เดี๋ยว
เหนื่อยกับนาง
เฮ้ยเกลือมากเลย
3 บาทไม่ให้
เฮ้ย ฮัลโหล กุ๊กกุ๊กก๊อกก๊อก อะไรวะเนี่ย เฮ้ยน้องมันแย่มากเลยอ่ะ
ก็เกิดจริงๆอะค่ะ คุณซานต้า ใจร้ายมากเลย
ซานต้า
ก็คือซาตานอะ ทำเป็นค่าคุณลุงใจดีนะ
ซานต้าเก็บ รัช
แต่ก็คือไม่ได้ให้อะไรเลยนะ
นั่นน่ะดิ
โอเค
เกลือสุดๆคูณสองไม่ต้องคูณแล้วตอนเนี้ย
มาปูนปูนอะไรอะ โอ้โห
มึงเอาไปเลย อีเวน
เฮ้ย
เป็นทอ <laughs> อะไรวะ
เฮ้ยซานต้า 0.5 โอ้ย
อะไรวะเนี้ย
นี่ก็คือกดไปเลยรัวๆนะเพราะคุณซานต้าก็ประมาณนี้แหละ
เอายังไงก็300เหรอ
มีแต่เกลือให้ไปไม่คิดอะไร
นั่นน่ะดิ
โอ้
ไหน
ย
ไหนของขวัญด่วน ไหนของขวัญด่วน
โอเคหมดแล้ว
หมดแล้วจริงๆเพื่อนๆ
หมดแล้วเพื่อนๆโอเค โอเคจำหน้าคุณซานต้าไว้นะคะ เพื่อนๆลองดูเองนะ
โอ๊ย
ก็คือมันหมดแล้วจริงๆใช่
อะไรวะเนี่ย ก็ยังไงก็ ขำๆนะเพื่อนๆก็โอ้โอ้
ใช่โอเคค่ะไม่เป็นไร อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยกับ ut9win.com นะคะ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับค่าย PG นะ Santa's-Gift rush
ใช่ อ๋อใช่ ก็ลองดู
นะ
ลองเล่นดูเพื่อนๆอาจจะได้ก็ได้นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดทางที่ดีที่แนะนำนะคะ ก็คือไปเล่นเกมอื่น
ก็คือไปเล่นเกมอื่นดีกว่า
นะจ๊ะ
ตัวอย่างมีให้เห็นอยู่นะคะ
ก็นั่นน่ะแหละนะจ๊ะยังไงก็พาฝากเพจ Facebook ของเราไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะ อยู่กับโปรโมชั่นดีๆของ ut9win.com
ut9win.com
เราอยู่กับโปรโมชั่นอะไรคะน้องลี่
โปรสมาชิกใหม่นะคะ รับไปเลย 300
300 บาท
ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
โปรอื่นๆอีกเยอะ เข้าไปดูหน้าเว็บเขาได้เลย
แล้วก็อย่าลืมฟีเจอร์ลุ้นฟีเจอร์ฟรี ใช่ไหมลุ้น
ใช่
free spin
ใช่ spin free spin เขาลุ้น free spin free spin ค่ะ
เออพูดผิด ลุ้น free spin ลุ้น free spin นะคะ
ใช่ แล้วก็โบนัส 100%อีกพวกสล็อตกีฬา เข้าไปดูกันเลย โปรโมชั่นดีเขาเยอะจริงๆ
ใช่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 
พูดไม่หมดอะต้องเข้าไปดูกันเองนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่าง
ใช่ น่าสนใจมากๆน่าสนใจมากๆ ก็คือฝากไว้ด้วยนะคะ ยังไงพวกเราก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ